ใครกำลังมองหามูเสริมดวงเปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์ตามวันเกิดปี 2568 มาแล้ว สีกระเป๋าของคนวันอาทิตย์ได้แก่ สีเขียว สีม่วง สีดำ และมีแบงค์ขวัญถุงแบงค์50 อย่าลืมเลขมงคลด้วยนะ 848546 สีกระเป๋าของคนวันจันทร์ได้แก่ สีฟ้า สีม่วง สีเขียว ช่วยเสริมเรื่องการเงิน ความก้าวหน้า ขวัญถุงแบงค์20 เลขมงคลคือ 439779 สีกระเป๋าของคนวันอังคารได้แก่ สีทอง สีส้มเพราะจะช่วยเรียกทรัพย์เงินเข้ากระเป๋ารัวๆแบงค์ขวัญถุงแบงค์20 เลขมงคลคือ 966474 สีกระเป๋าของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันได้แก่
สีดำ สีเหลือง ช่วยเสริมความมั่นคงและความสำเร็จ
แบงค์ขวัญถุงคือแบงค์20 เลขมงคลคือ 342496 ที่เกิดวันพุธกลางคืน สีมงคลได้แก่ สีดำ สีทอง เพราะจะช่วยดึงดูดโชคและความก้าวหน้าอีกด้วยนะ แบงค์ขวัญถุงคือแบงค์20 เลขมงคลคือ 342496 ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี สีมงคลได้แก่ สีโทนร้อน เช่น ส้ม แดง เหลือง เพราะจะช่วยเรียกทรัพย์และอำนาจบารมี แบงค์ขวัญถุงคือแบงค์ร้อย 965236 ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ สีกระเป๋านำโชคคือ สีขาว สีเขียว ช่วยดึงดูดทรัพย์และความสำเร็จและความมั่งคั่ง แบงค์ขวัญถุงคือแบงค์ร้อยเลขนำโชคคือ 393821วันสุดท้ายคือคนวันเสาร์ สีกระเป๋านำโชคคือ
สีดำ สีฟ้า สีทอง
เสริมโชคลาภความก้าวหน้า แบงค์ขวัญถุงคือแบงค์20 เลขนำโชคคือ 868224 อย่าลืมดูสีที่ควรหลีกเลี่ยงกันด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆติดตามเราไว้นะคะ มังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวัง